Paula Lifestyle in Australia สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทำเมนูนะคะหวานหวานนะคะ สมัยโบราณนะคะ ทุกคนขานะคะ อากาศเย็นออสเตรเลียตอนนี้นะคะพอลล่าจะต้มเมล็ดถั่วแดงกะทินะคะ ต้มกะทิ นะคะ ถั่วแดงนะคะ ก็จะมีถั่วแดงครึ่งกิโลนะคะ ของพอลล่าตัวนี้ถุงหนึ่งนะคะหนึ่งกิโลพอลล่าแบ่งครึ่งนะคะ เอามาทำก็จะมีน้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาลปึกนะคะ ถ้วยนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากมายแล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชานะคะพอลล่าจะใช้กะทิกล่องนะคะ อันนี้หนึ่งลิตรนะคะ ต่อถั่วแดงครึ่งกิโลนะคะ ซึ่งถั่วแดงตัวนี้พอล่าได้แช่น้ำนะคะ ค้างคืนไว้นะคะพอล่าก็จะต้มเอาน้ำเขาออกก่อนนะคะก็เอามาต้มกะทิจะต้มประมาณหนึ่งน้ำนะคะแล้วมารินน้ำออกก็ต้มนะคะกะทิน้ำตาลนะคะทุกคนนะคะพอล่านี่แช่แล้วเนาะไปต้มเลยนะคะ ตอนนี้หม้อเดือดก็ใส่ถั่วแดงลงไปเลยนะคะ ถั่วแดงนี่เป็นชนิดที่คัดพิเศษนะคะ สมบูรณ์มากเลยค่ะนะคะ ต้มก็เหยาะเกลือนิดหน่อยนะคะ ก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะพอเราจะมาเช็คว่าเขาสุกดีหรือยังนะคะ ค่อยมาตั้งกะทิกับน้ำตาลอีกทีหนึ่งนะคะ แกะชิมอยู่แล้วนะ คล้ายๆถั่วลิสง <laughs> พอลาก็ยังไม่เคยทานเนาะก็ลองอะค่ะทุกคน ถั่วแดงนี่เขามีประโยชน์เนาะ ต้มอีกประมาณสักห้านาทีนะคะ ก็ได้แล้วนะคะทุกคน ค่ะ ตอนนี้ถั่วแดงก็สุกนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะพอลาก็จะไปเตรียมน้ำกะทินะคะ อันนี้ก็จะไปรินน้ำออกนะคะ เพื่อต้มกับกะทิอีกทีหนึ่งนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ปึกและน้ำตาลทรายแดงค่ะ ต้มจนน้ำตาลละลายนะคะ ก็ใส่ถั่วแดงลงไปค่ะ ค่ะ ถั่วแดงพอราต้มแล้วก็ล้างน้ำนะคะ เขาก็จะมันนะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะทุกคนนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ พอดีเป๊ะเลยนะคะ น้ำกะทิหนึ่งลิตรนะคะหัวหางรวมกันนะคะ ถั่วแดงครึ่งกิโลค่ะน้ำตาลถ้วยหนึ่งนะคะ แล้วก็เกลือป่นหนึ่งช้อนชานะคะ พอดีเลยนะคะ <laughs> น้ำไม่เยอะ ไม่น้อยนะคะ ก็ต้มไปจนนะคะ ไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆนะคะทุกคน ให้น้ำ กะทินะคะ น้ำตาลซึมเข้าไปในถั่วในเม็ดถั่วนะคะเวลาเราทานจะได้อร่อยนะคะ เราจะต้มไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ทุกคนตอนนี้ต้มถั่วแดงพอล่าก็ สุกเรียบร้อยนะคะ ชิมแล้วนะคะ หวานมันนะคะ นุ่มอร่อยนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะนะคะ สมัยเป็นเด็กก็จะมียายทวดเนาะต้มถั่วแดงให้ทานนะคะ ทุกคนนะคะนั่นแหละคือขนมหวานไทยโบราณนะคะ นี่ค่ะ น่าอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ถึงพริกถึงขิงถึงกะทินะ บางคนเขาจะต้มใส่กระขิงด้วยพระรักเลยไม่ใส่เพราะพ่อบ้านไม่ทานขิงเนาะคือพระรัก <coughs> เผื่อพ่อบ้านทานด้วยนะคะ เนี่ยก็เสิร์ฟเป็นถ้วยน้อยนะคะ สมัยโบราณเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ ต้มถั่วแดงนะคะ กะทินะคะ กะทิต้มถั่วแดง คุณประโยชน์มากมายนะคะ ทุกคนนะคะ อร่อยอร่อยค่ะนะคะ มันนะคะถั่วก็อร่อยนะคะ สมบูรณ์มากเลยนะคะ เม็ดถั่วอร่อย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ มาทานต้มกะทิถั่วแดงกับพอร่านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย